การวิเคราะห์แผนการสอนก็คือเราวิเคราะห์ให้เห็นตัวเนื้อหาองค์ประกอบและการเชื่อมโยง ในปัจจัยที่คุณครู ต้องนำไปใช้ ถ้าคุณครูมีความสามารถในการวิเคราะห์แผนคุณครูก็สามารถที่จะออกแบบแผนแล้วก็ บอกได้ด้วยตัวเองว่าแผนนั้นเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ในการออกแบบการสอนเนี่ย ครู ต้องออกแบบตัวกิจกรรมหรือเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมมาใช้ เพราะว่าเรามีขั้นตอนของการสอนทั้งหมดสี่ขั้นตอนก็คือจิตปัญญาให้หลักคิด ปฏิบัติการสร้างความรู้แล้วก็ถอดบทเรียน ดังนั้นนะเวลาออกแบบ การสอนเนี่ยครูก็จะต้องเลือกกิจกรรมก่อน ว่าครูจะใช้กิจกรรมอะไรในแต่ละขั้น อย่างเช่น อย่างเช่นจิตปัญญาเนี่ยส่วนใหญ่ครูก็จะใช้คลิป นะมาช่วยให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจตัวคุณธรรม นะในขั้นที่สองเนี่ยครูก็จะใช้ อาจจะใช้คลิปหรือใช้กิจกรรมเพื่อฝึกให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าใจหลักคิดหรือหลักของความรู้ที่ครูถ่ายทอดให้ ในขั้นที่สามเนี่ย นักเรียนปฏิบัติด้วยตัวเองแต่ว่าครูก็ต้องออกแบบกิจกรรมให้นักเรียนปฏิบัติ ก็จะมีหลายหลากหลายของกิจกรรมที่ครูได้ออกแบบไว้ โดยนักเรียนจะนำ ความรู้และความเข้าใจใน ขั้นที่สองเนี่ยมาใช้ในขั้นที่สามด้วยตัวเองนะทำงานเป็นทีมทำงานด้วยตัวเองเพื่อ เพื่อปฏิบัติตามกิจกรรมแล้วเกิดความรู้ขึ้นมา ขั้นที่สี่ก็นั่งล้อมวง ถอดบทเรียน นะ ก็ครูก็จะให้คำถาม ทุกคนก็แสดงความ คิดเห็นหรือสะท้อนความรู้สึกออกมาตามคำถามที่คุณครูวางไว้ จากแผนการสอนที่โรงเรียนส่งมาให้แล้ว บอกผมว่าช่วยวิเคราะห์ ให้หน่อย อันแรกเลยนะที่ผมวิเคราะห์ก็คือผมดูที่ชื่อของแผนการสอน แผนการสอนนี้เนี่ยชื่อว่าการโยนไข่ไม่แตก การโยนไข่ไม่แตกเนี่ยจะเป็นชื่อของกิจกรรม ไม่ใช่ชื่อของแผน ชื่อของแผนนี่ก็คือ ก็คือชื่อที่สื่อไปถึงเป้าหมายที่นักเรียนได้รับ นะถ้าถ้าแผนสามารถจะเขียน การกระทำ หรือว่าผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียนเนี่ยก็จะชัดอยู่ เมื่อเรามองดูที่คุณครูออกแบบ ในสี่ขั้นนะ ก็จะพบจุดที่คุณครูควรจะเพิ่ม นะอันแรกเลยนะก็คือตัว ขั้นที่ขั้นที่หนึ่งจิตปัญญาและคุณธรรมเนี่ย จะเห็นว่าสิ่งที่คุณครู วางไว้เนี่ยยังไม่เห็นตัวคุณธรรม ดังนั้นคุณครูก็ต้องเลือกคุณธรรม ที่เป็นอัตลักษณ์หรือว่าเป็นคุณธรรมประจำชาติหรือว่าเป็นคุณธรรม หรือว่าเป็นคุณธรรมที่นำมาใช้อยู่ในชีวิตนะก็เลือกเลือกขึ้นมาเพื่อ เพื่อเติมนะเพราะว่าจุดนี้เป็นจะจะเป็นจุดที่ทำให้นักเรียนเนี่ย มีความคิด นะ อันที่สองนี้จะว่าจะเป็น จะเห็นว่า อันที่สองเนี่ยจะออกแบบได้เมื่อเห็นอันที่ ขั้นที่สามในขั้นที่สามครูออกวาง กิจกรรมเรื่องการโยนไข่ไม่แตกเนี่ย แล้วครูแบ่งเป็นสามกิจกรรมก็คือออกแบบประดิษฐ์และทดสอบ นะแต่คุณครูก็ยังขาดในเรื่องของการสรุปและก็นำเสนอผล ในกิจกรรมที่สามเนี่ยจะเป็น เป็นกิจกรรมที่บอกว่าคุณครูจะต้องให้หลักคิดอะไรให้ความรู้อะไร ในแผนนี้ครูก็จะพูดไว้ชัดนะว่าครูจะให้ความรู้เรื่องแรงโน้มถ่วงแรงกระแทก การ การลดแรงกระแทกสมบัติของวัสดุการวัดและชั่งน้ำหนัก ตัวนี้เป็นความรู้ แต่ครูจะให้หลักคิดได้ยังไงหลักในการออกแบบหลักในการปฏิบัติหลักในการทดสอบ เพราะฉะนั้นครูต้องต้องออกแบบเพิ่มในส่วนนี้ ส่วนในขั้นที่สี่เนี่ยครูจะเห็นถ้าวิเคราะห์แล้วครูจะเห็นว่าครูขาดในเรื่องของการถอดบทเรียน นะ คือ ถ้าจะง่ายๆง่ายๆนะก็คือครูก็ให้นักเรียนมานั่งร้องวงสะท้อนความรู้สึก ว่าวันนี้ได้เรียนอะไร รู้สึกยังไงกับการเรียนวันนี้ได้เกิดความคิดใหม่อะไรบ้าง ได้ใช้คุณธรรมอะไรและจะพัฒนาพัฒนาตัวเองอย่างไร ครับ สรุปแนวทางของการวิเคราะห์แผนการสอนก็คือ อาจจะ มีสองหลัก ใหญ่ๆก็คือหนึ่งตรวจสอบชื่อของแผนสอนก่อนว่า แผนนี้ได้ระบุเป้าหมาย ชัดเจนไหม นะอ่านแล้วรู้ไหมว่าเป้าหมาย คืออะไร นะที่ตัวนักเรียน และหลังจากนั้นก็วิเคราะห์กิจกรรมในแต่ละขั้น ว่ามีความครบถ้วน ในกระบวนการสอนแต่ละขั้นหรือไม่ ตามตัวอย่างที่ผมได้ วิเคราะห์ ให้เป็นตัวอย่างข้างต้น นะเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ถ้าครูมีความสามารถในการวิเคราะห์แบบนี้ผมเชื่อว่าครูก็สามารถจะบอกได้ ว่าแผนของตัวเองเนี่ย เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมด้วยตัวเองขอบคุณมากครับ